จังหวัดระนอง เป็นแหล่งผลิตผลไม้ชั้นเยี่ยมของประเทศไทย เนื่องจากมีสภาพพื้นที่และภูมิอากาศที่เหมาะสม ทำให้ผลไม้ของจังหวัดระนองมีความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของคุณภาพ รสชาติที่ดี ที่แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ลองกอง เงาะ มังคุด ซึ่งได้รับความนิยมทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พื้นที่บ้านในวงของอำเภอละอุ่น เป็นแหล่งผลิตผลไม้ชั้นเยี่ยม และเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดระนอง อีกทั้งจังหวัดระนองได้ส่งเสริมและขอจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ หรือ GI สองชนิดสินค้า ได้แก่ ทุเรียนในวง และมังคุดในวงระนอง ซึ่งเป็นผลไม้ที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดระนอง โดยลักษณะเด่นของทุเรียนคือ หวาน มัน กลิ่นไม่ฉุน และมังคุดมีลักษณะผลโต หูเขียว ผิวมัน ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว อีกทั้งมีกระบวนการผลิตที่ได้รับมาตรฐานสินค้าปลอดภัย GAP พืช ทำให้มั่นใจได้ว่าปลอดภัยต่อผู้บริโภค สำนักงานเกษตรอำเภอละอุ่น ได้จัดงานปัดเกสรดอกทุเรียน โดยมีการเชิญรองผู้ว่าราชการจังหวัดระนอง นายอำเภอละอุ่น และเกษตรจังหวัดระนอง เข้าร่วมปัดเกสรดอกทุเรียนร่วมกับเกษตรกรสวนทุเรียน และเจ้าหน้าที่เกษตร ณ แปลงทุเรียนในวงระนอง หมู่ที่ 2 ตำบลในวงเหนือ เทคนิคในการผสมเกสรทุเรียน การนำเทคนิคการผสมเกสรทุเรียนมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการติดผลของทุเรียน เป็นวิธีการที่จะช่วยให้การติดผลของทุเรียนเกิดขึ้นได้เร็ว หรือมีขนาดพูสมบูรณ์เท่าๆ กัน และมีคุณภาพดีได้ ถ้าเกษตรกรปล่อยให้เกสรทุเรียนผสมกันเองตามธรรมชาติ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือ ทุเรียนจะติดผลน้อย ทุเรียนจะติดผลปลายกิ่ง หรือกิ่งเล็ก ทำให้การดูแลรักษาเก็บเกี่ยวยุ่งยาก ต้องมีการโยกกิ่ง มักทำให้กิ่งหักฉีกขาดได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่อมีลมพายุหรือฝนตกหนัก หากไม่ป้องกันและแก้ไขจะทำให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนได้รับผลตอบแทนไม่คุ้มกับค่าลงทุน ประโยชน์ที่ได้รับจากการผสมเกสร ช่วยให้ทุเรียนติดผลดีขึ้น ช่วยให้การปฏิบัติดูแลรักษาสวนบริหารจัดการได้ง่าย สามารถกำหนดวันเก็บเกี่ยวได้โดยการนับไปอีก 120 วันและเก็บเกี่ยวง่าย ทุเรียนมีผลและพูใกล้เคียงกัน ทรงสวย พูเต็มทุกพู น้ำหนักดีและขนาดผลดี ลักษณะคุณภาพและเนื้อทุเรียนและรสชาติไม่เปลี่ยนแปลง
สำหรับคำว่าทุเรียน GI ในวงระนองนะครับ ก็เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรนะครับ ในช่วงเวลาที่ทุเรียนมีราคาตกต่ำหรือตลาดส่งออกมีไม่สะดวกทางประเทศจีนนะครับ เพราะปีนี้ผลผลิตของเกษตรกรทั้งในวงเหนือในวงใต้ ผลผลิตจะเพิ่มมากกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับ แต่ทางการส่งออกช่วงนี้ลงว่าทางปลายทางที่ประเทศจีน เขายังไม่สะดวกในการรับทุเรียนสดจากเมืองไทยนะครับ ก็อันเนื่องมาจากการว่าที่มีสาร BY2 นะครับ หรือสารแคดเมียมที่ตกค้างอยู่ในทุเรียนไทยเลยทำให้เกิดปัญหาส่งออกลำบากนะครับ เลยทำให้ทุเรียนช่วงก่อนตรุษจีนก็ราคาตกต่ำนะครับ แต่ถ้าว่าการส่งออกยังไม่สะดวกเหมือนช่วงเดือนที่ผ่านนี้มา ก็หวังว่าในทุเรียนในฤดูทางภาคตะวันออกและทางภาคใต้ก็จะมีผลกระทบราคาต่ำกว่าทุกๆปี และอีกช่องทางหนึ่งของเกษตรกรนะครับ ก็ต้องใช้ทุเรียน GI เพื่อเพิ่มมูลค่าให้สินค้าได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งของเกษตรกรของสองตำบลในวงเหนือและในวงใต้นะครับ ที่มาจากคำว่าทุเรียน GI ในวงระนองครับ
GI ในวงระนอง หวาน หอม กรอบ กรอบ กลิ่นไม่ฉุน เย้